สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม ตอนนี้ map Anime Guardians ก็อัปเดตที่ สิบเจ็ด แล้วเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดให้ดูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม รูปแบบการดูแบบข้อมูลอะไรเงี้ยดูง่ายมากเลยนะ สามารถกดดูได้เลยนะเนี่ย เห็นปะอัปเดต สิบห้า อัปเดต สิบหก อัปเดต สิบเจ็ด เนี่ยคือหน้าต่าง ยู ไอ คือดีมากเลยเนาะรอบนี้ อ่ะนี่ก็จะมีตัวละครมาใหม่เนาะ มีกี่ตัวเนี่ยลองนับดูนะ น่าจะมีประมาณ สิบเอ็ด ตัวได้นะที่เขาพิมพ์บอกไว้เนาะในแบบการแจ้งเตือนเนาะ แล้วก็มี artifact มาอีก ห้า ชิ้นเนาะ เราไปดูกันดีกว่าว่าอัปเดตเนี้ยมันมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มีด่านใหม่ด้วยนะ ไปดูแบนเนอร์ก่อนละกันว่ามีหรือเปล่าเนาะ อ่านี่ก็เป็นหน้าล็อบบี้เนาะ ก็จะเป็นแบบโซนฮาโลวีนแนวแนวออกฮาโลวีนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฮาโลวีนเนาะครับผม แล้วก็จะมีพวกบอสต่างๆด้วยเนาะ ไม่แน่ใจว่าพวกบอสพวกนี้มันมาจากไหน แต่เขาบอกว่าทีมเลือกมันมาจากวันพีหรือเปล่า เพราะส่วนตัวยังดูไม่ได้เยอะไง ก็เลยไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนาะ ไอตัวละครพวกนี้ อ่ะ เราแวะไปดูแบนเนอร์สักหน่อยละกันเนาะ ค่อนข้างสวยนะ ดูง่ายดีสวยมากเลย อ่ะ อันนี้ก็ยังเป็นอันเดิม เซนชอแมนก็ยังเป็นอันเดิม แล้วก็มีฮาโลวีนเพิ่มมาเนาะ มีการันตีไหมเนี่ย การันตีเท่าไหร่ Legend Heaven เดี๋ยวนะ อันนี้มัน อ๋อ การันตี สองหมื่น เหมือนกันเนาะ สองหมื่น รอบ มีตัวอยู่ในนี้ด้วย รู้หน้าตาของตัวละครได้ไหมอ๋อ นี่ไง มีตัวละครอยู่นี่ แล้วก็มีตัว Exclusive สาม ตัวเนาะ เป็นพัมกริน ไม่แน่ใจว่าเก่งหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้สุ่มเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาสุ่มที่หลังเนาะ เพราะว่าเราก็ไปแอบฟาร์มมานิดนึงเนาะ ไปลอง test ด่านมาดูว่าด่านมันเล่นยากหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เท่าที่ดูมาเนาะ อ่ะ เราก็ลองจัดทีมไปเล่นดูไหม มันมีสองด่านนะ มันมีด่านสองแบบเนาะ เนี่ย มีตรงกลาง map นี่ที่เป็นแมงมุมเนาะ แล้วก็มีทางด้านขวาที่มาแทนของซัมเมอร์เนาะ ใครที่ไม่ทันอีเวนต์ซัมเมอร์ก็อย่าเสียใจไปเนาะ ก็ฟาร์มของฮาโลวีนแทนก็ได้ นี่ แล้วก็มีของให้แลกด้วย ถ้าสำหรับคนแบบดวงไม่ค่อยดีเนาะ ก็มาแลกเอาในนี้ แล้วก็มีแคปซูลให้เปิดด้วย ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในของด่านนี้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าในนี้ก็มีด่านเหมือนกันเนี่ย ในด่านก็มีตัวละครเหมือนกันเนาะ มีโอ้ระดับ อันนี้คือระดับอะไรอะ Ender Ender Elder Ender อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะยากมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเนาะ อ่า อ่ะ ก่อนจะเข้าไปเล่น เดี๋ยวพาไปดูด่านเนาะ ก็เติมโค้ดก่อนละกัน โค้ดน่าจะมีประมาณสี่โค้ดนะตอนนี้สามารถใส่ได้นะนี่ โค้ดนี่ โค้ดหนึ่งเนาะ ลองใส่ดูเลย โอเค ได้กล่องเนาะ กล่องฮาโลวีน ไม่แน่ใจว่าได้อะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ อันนี้โค้ดที่สองนะครับผม อัปเดตสิบเจ็ด โอ้ ได้ หนึ่งหมื่น เลยนะ ได้เยอะอยู่ คนเล่นใหม่ก็เติมแล้วก็เอาไปสุ่มตัวก็ได้นะ เผื่อได้ตัวละคร อ่ะ อันนี้โค้ดที่สามเนาะ โอ้ ได้แคปซูลอีกห้าลูกเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สี่นะครับผม นี่ โค้ดที่สี่ อันนี้อะไรอะน้ำยา น้ำยานี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ น้ำยา potion ใหม่ เพิ่ม drop rate สามสิบ โอ้ กด boost ทำให้ drop ของดีขึ้น อ๋อ เดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยนะ เริ่มมีลูกเล่นเพิ่มละ แต่ว่ามันได้แค่ สามสิบ นาทีก็ต้องทำทีมที่จบเร็วๆไว้เนาะ ก็ค่อนข้างน่าจะได้หลายรอบอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะ ดูกล่องซิได้อะไร อ่ะ กดดูไม่ได้นี่นะ ต้องกดเปิดเลยปึ๊บ อ๋อ โอ้ยได้ reroll สองพัน นะ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ เล่นใหม่ใครกำลังขาด reroll เนี่ยจัดได้เลยนี่ มีอันนี้ด้วยที่รี status เนาะ โอเค มีด่าน story ใหม่หรือเปล่า พวก raid อะไรเงี้ย เช็คก่อน อ่ะ เช็คเช็คเช็ค อ๋อ ไม่มีนะ ไม่มี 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 raid ใหม่เนาะ story ล่ะ story ใหม่ มีอะไรหรือเปล่า เราต้องเช็คให้หมดเนาะ เผื่อบางทีเราไม่ได้ดูการอัปเดตเนาะ อัปเดต log อะไรเงี้ย อาจจะยังดูไม่ครบไง ก็ลองมาไล่ๆกดดูก็ได้ เผื่อเราจะได้เจอเนาะ อืม โอเค งั้นเราไปลองเล่นดูไหมอันนี้ก็จะเป็นด่านแบบด่านง่ายๆนะเนี่ยอันนี้คือแบบไม่มีตัวละครก็สามารถเล่นได้ เอ เอฟ เค ได้นะก็เพราะว่าเล่นแบบปล่อยมอนชนบ้านก็ได้เนาะเดี๋ยวพาไปดูรูปแบบเกมก่อนละกันว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะจะได้ดูเป็นแนวทางได้อ่าโอเคเราเข้า map มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะทางไม่ไกลเนาะเป็นแบบระยะสั้นแต่แค่เดินอ้อมๆหน่อยก็โอเคลองเล่นดูละกัน super fast wave อ่ะปุ่ม ยู ไอ เปลี่ยนใหม่ด้วยนะปุ่มเริ่มเกมเนาะเปลี่ยนใหม่ด้วยทางค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะเราสามารถเล่นตรงกลางตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดอยากตั้งตัวให้มันแบบได้เยอะๆเนาะถ้าแบบไม่อยากเล่นแบบปล่อยมอนชนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถตั้งตรงกลางได้ถ้าเกิดมีตัวแบบตี full เอ โอ อี เห็นป่ะเนี่ยก็คือครอบคลุมหมดแล้วไม่มีปัญหาเลยก็คือตีได้หมดอะเอาบาทหลวงมาตีดันไว้มอนมันก็ไม่ไปไหนมันก็กระจุกอยู่หน้าบ้านนี่แหละเลือด เจ็ดพัน สองหมื่น หกหมื่น โอ้ยไม่เยอะนะถือว่าเล่นได้อยู่โอเคอยู่เดี๋ยวจะลองจับเวลาให้นะว่าถ้าเกิดเล่นแบบปล่อยชนบ้านอ่ะจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะเพื่อจะได้เป็นประกอบการตัดสินใจของน้องๆได้เนาะว่าเอ้ยผมจะเล่นแบบปล่อยตัวดีไหมหรือว่าจะเล่นแบบตั้งตัวดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเลือดมันน้อยมากเลยเห็นนะบอสเลือด ห้า เอ็ม เองเผื่อบางคนพอมีตัวบ้างแบบเฮ้ยผมขี้เกียจตั้ง เอ เอฟ เค ตั้ง เอ เอฟ เค เป็นอยากเล่นมือก็ได้นะก็เอาตัวมาตั้งๆตรงกลางเนี่ยแล้วก็จุกไว้ให้ที่มันตีไปเรื่อยๆเลยอันนี้ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะหนึ่งนาทีสิบวิละน่าจะเกือบสองนาทีได้นะก่อนมันจะเดินถึงแต่ว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะอ่ะอันนี้ wave wave ที่ยี่สิบกว่าก็จะมีบอสตัวที่สองออกมาแล้วนะบอสตัวที่สองก็เลือดเท่าไหร่เองยี่สิบล้านเองเห็นปะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ตีตายอยู่แล้วเรามีตัวโหดแล้วเนาะเล่นมาพักหนึ่งแล้วอะอ่ะมอนใกล้จะชนบ้านแล้วเนาะวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปปั๊บเรียบร้อยบ้านแตกปุ้มโอเคสองนาทีสี่วิเนาะก็ประมาณสองนาทีสิบวิได้ประมาณสองนาทีสิบวิเนาะด่านหนึ่งก็ได้ ห้าพัน เลยนะก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่าอยากเล่นแบบตั้งตัวหรือว่าอะไรยังไงเนาะแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันตันที่ห้าร้อย wave นะเท่าที่ดูในอัปเดตมาเนาะเขาเขียนว่าตันที่ห้าร้อย wave น่าจะไม่ตันแต้มเนาะน่าจะตันอยู่ที่ห้าร้อย wave ประมาณนี้ถ้าเกิดคนแบบขี้เกียจไปแบบตั้งตัวบ่อยไปลงด่านอีเวนต์ใหม่เนาะก็สามารถปล่อยในนี้ได้โอเคงั้นเราไปดูด่านใหม่กันดีกว่าเดี๋ยวจะพอแนะนำทีมด้วยเนาะว่าประมาณไหนดีกว่าเนาะมาจัดทีมกันดีกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นทีมที่แบบว่าแนะนำเฉยๆนะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบของเราเลยเนาะก็จะเน้นไปทางระเบิดมากกว่าเนาะเน้นไปทางแบบเน้นระเบิดอยากให้มันระเบิดแรงๆอะไรเงี้ยเนาะก็จะใส่เป็นพวกระบงระเบิดไปเพื่อให้มันแรงๆแล้วด่านนี้บอสมันเยอะก็จะเน้นดาบตีบอสอันนี้ก็จะเป็นเคียวตัดเลือดอ่ะค่อนข้างใช้ตัวละครเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าทีมเราเล่นมาพักนึงแล้วเนาะอันนี้แค่เป็นแบบทีมแนะนำเฉยๆไม่มีก็ค่อยปรับเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าด่านมันไม่ยากหรอกอันนี้จะเป็นสมุดลด cooldown เพื่อเอาไปกด skill ได้แบบทีๆเนาะจะได้ลดเลือดบอสได้จะเล่นด่านแบบยากสุดเลยนะจะให้ดูว่าด่านมันยากขนาดไหนเนาะเวลาวิธีการเล่นด้วยอ่ะนี่เพราะว่ายิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะมันจะได้ออกง่ายๆไงเออเห็นป่ะเนี่ยเผื่อได้ตัวละครเอามารีวิวเนาะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะถ้าเกิดใครรอคลิปรีวิวพวก artifact กับตัวละครนะเนาะเพราะว่าดูเปอร์เซ็นต์ดิ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยอันนี้ไม่บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยน่าจะออกยากอะไปไปลองเล่นกันดูเฮ้ยโอเคด่านค่อนข้างสวยอยู่นะครับผมค่อนข้างสวยไม่ไกลมากแต่ว่ามันซับซ้อนนิดนึงเนาะมันเลี้ยวโค้งกว้างไปหน่อยอ่ะลองเล่นแบบ super fast wave เลยแล้วกันเนาะตั้งตัวฟาร์มเงินไปก่อนอ่ะเปิด auto upgrade อ่ะบางคนอาจจะสังเกตนะครับผมว่าไอ้ตรงกลางอ่ะมันเขียนว่าอะไรใช่ไหมเห็นปะที่มันบอกว่าหนึ่ง act เท่ากับบวกเปอร์เซ็นต์ drop boost เนาะก็คือยิ่งเล่นผ่านอ่ะมันก็จะเพิ่ม boost หนึ่งร้อยเป เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ เช่นตอนนี้มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเราเล่น act ต่อไปตอนนี้เราอยู่ act หนึ่งใช่ไหมถ้าเป็น act สองมันก็จะบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเล่น act สิบมันก็เท่ากับคูณสิบมันอาจจะเป็นคูณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะต้องเล่นเน้นเล่นไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยเห็นปะยิ่งผ่านด่านยิ่งตัวเลขเยอะก็จะคูณเยอะเราอยู่ act ร้อยมันก็จะคูณ หมื่นเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คิดดูถ้าเกิดเล่นไปถึงนะแต่เลือดบอสจะเพิ่มทีละ หนึ่ง บี นะเนี่ยเลือดบอสจะเพิ่มทีละ หนึ่ง บี อ่ะก็พยายามสู้ๆหน่อยแล้วกันนะบอสมันค่อนข้างที่จะเลือดเยอะแต่ว่ามันไม่โหดนะเพราะว่าบอสมันไม่ตีมันไม่ลบตัวละครเรานะเห็นป่ะเนี่ยบอสมันจะยืนตามอย่างเงี้ยจุดต่างๆมันยืนห่างไกลไงเห็นป่ะมีตรงนี้หนึ่งตัวมีตรงนี้หนึ่งตัวมีตรงนี้หนึ่งตัวอ่ะเหลือสามตัวแล้วนะบอสตรงนี้ถ้าไม่มีสามตัวทำไมก่อนหน้านี้มันมีเยอะอ่ะมีหนอนตรงนี้ด้วยนะนี่มีหนอนตรงนี้ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่มันน่าจะมีประมาณ ห้า หก ตัวอันนี้อ๋ออันนี้ยืนซ้อนกันมันจะสุ่มเกิดเนาะมันจะสุ่มเกิดแต่นี่ยืนซ้อนกันแนะนำถ้าเกิดคนมี Shadow อ่ะเอามาตั้งข้างหน้าเลยแล้วกันเพื่อให้มันเก็บ stack นะเพราะว่าบอสมันจะเกิดจุดเริ่มต้นก็มีเหมือนกันนะตรงเนี้ยเนี่ยจุดเริ่มต้นตรงเนี้ยมันมีบอสเกิดด้วยค่อนข้างอันตรายนิดนึงเนาะที่เหลือเราก็จะมาอัดด้านหลังให้หมดเลย <laughs> เพราะว่าด้านหน้าเราแค่ตัวเดียวพอแล้วให้ Shadow มันเก็บ stack damage เนาะอันนี้เราก็เอามาตั้งสแปมทิ้งด้านหลังไปเลยก็ได้นะเนี่ยสแปมทิ้งไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกด skill โทรุแบบ auto ไปเลยเนาะเนี่ยให้มันลดเลือดไปเลยห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเนาะสมมติว่าเลือดมี หนึ่ง บี ก็ลด ห้าร้อย เอ็ม ลด สองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดบอสเนาะด่านนี้ค่อนข้างดีนะที่โทรุมันไม่โดน nerf อะถ้าโดน nerf คือแบบโอ้โหน่าจะเล่นยากแน่เลยถ้าเราไปเล่นแบบชั้นสูงๆเนาะอย่างเช่นแบบชั้นหมื่นอย่างเงี้ยมีเลือด หมื่น บี อย่างเงี้ยเนาะถ้าเรามีโทรุเราก็กดลดได้ครึ่งนึงโอ้โหสบายฟาร์มได้ยาวๆอะโทรุ cooldown ไวด้วยนะเพราะว่าเราใส่สมุดลด cooldown มาไงค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะดูดิบอสก็เริ่มตายไปหลายตัวแล้วแต่ว่ามันมีทั้งหมดห้าสิบ wave นะก็เราไม่ต้องรีบฆ่าบอสก็ได้รอให้ Shadow มันเก็บ stack ให้ครบสามร้อยก่อนก็ได้แล้วเราค่อยแบบกดระเบิดทีเดียวเนาะจะได้แรงๆก็ถือว่าเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆเนาะเลือดบอสไม่เยอะหรอกไม่ต้องกลัวเนาะเห็นปะเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่เอง หก เอ็ม สิบเก้า เอ็ม อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นแค่ act หนึ่งไงมันเลยเล่นง่ายเนาะเนี่ยเลือดบอสก็มีแค่ หนึ่ง บี เนี่ยเหลือบอสหนึ่งตัวตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันตายยากหน่อยเพราะว่ามันมี Shadow แค่ตรงนี้ช่วยตีแค่ตัวเดียวไงมันเลยตายยากแต่เราไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะว่ามันมี wave ต้องห้าสิบเราค่อยฆ่าที่หลังก็ได้เพราะว่าบอสมันไม่ตีตัวละครเราอยู่แล้วเห็นปะเดี๋ยวมันก็ตายเองเรื่อยๆเนาะนี่เห็นไหมง่ายง่ายง่ายสบายสบายเนาะไม่มีปัญหาอะไรเลยเล่นง่ายอยู่นี่ เก้า เอ็ม ละ เก้าสิบ เอ็ม ละถ้ากด skill ก็คือตายแล้วนะเนี่ยกด skill ไปเลยก็ได้มันจะ wave ห้าสิบละโอเคเอาโดนลบไปอีกโดนลบได้ไงอ่ะปกติมันไม่ลบไม่ใช่เหรอหรือว่าบอสตัวนี้มันลบตัวละครเราได้อุตส่าห์ฟาร์ม stack มาโดนลบจริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกกดนี่เดนจิก็ได้เดนจิก็ตีได้เหมือนกันเดนจิก็ skill แรงนะถึงระยะมันไม่ถึงแต่ว่ามันก็ตีโดนอยู่แต่ถ้าอยากให้มันตีแรงขึ้นต้องให้มันมาตั้งข้างหน้าเนาะเพื่อให้มันเก็บสถานะบ้าคลั่งนะมันจะได้แบบตีแรงขึ้นกว่าเดิมเนาะอ่ะอันนี้มันน่าจะติด skill ของโทรุอยู่เนาะเพราะว่าโทรุเราแบบเก้าวิอ่ะมัน cooldown เร็วเนาะมันใช้ได้ถี่เกินบางทีมันอาจจะติดเรื่องการกด skill ตัวอื่นไงเห็นปะเนี่ยมันติด skill cooldown อยู่อ่ะเรียบร้อยเห็นปะนี่ได้ สามหมื่นหกพัน เนาะอ่ะลองดูต่อไปนะถ้าเกิดเรายิ่งเพิ่ม act ขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเพิ่มโบนัสคูณให้ด้วยแล้วถ้าเกิดเราอยากเล่นซ้ำด่านเดิมก็ได้ก็กด replay ไปก็ได้อ่านี่เห็นปะเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ละเรามาดูเลือดบอสกันว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ตอนแรกเลือดบอสมัน หนึ่ง บี เนาะอ่านี่เห็นปะเลือดบอสสอง สอง บี ละประมาณนี้แหละมันจะสุ่มเกิดเนาะเนี่ยอันนี้เกิดทับกันแต่มันจะเกิดที่เดิมตลอดนะหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเข้ามารอบหน้าแล้วมันเกิดกระจายจุดกันอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้ยืนแบบนี้ไงบางทีมันอาจจะมีโค้งแรกโค้งสองโค้งสามโค้งสี่โค้งห้าโค้งหกอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่เกิดจุดแรกไงมันมาเกิดจุดนี้มันมาขี่กันอยู่เห็นป่ะเนี่ยไอ้มังกรกับม้าเนี่ยเอ้ยแมงมุมกับม้าดิมันขี่กันอยู่เนี่ยเห็นป่ะมันมีสองตัวนะเนี่ยมีบอสสองตัวยืนซ้อนกันอยู่สบายๆเนี่ยตั้งทะลุกดปุ๊บเหลือ หนึ่ง บี <laughs> เรียบร้อยเนี่ยเหลือ หนึ่ง บี ละเห็นปะถ้าเรามีโทรุคือค่อนข้างที่จะโกงเลยไออีเวนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากอ่ะอัปเกรดหน่อยแค่โทรุวางกด skill เฉยๆเลือดก็หายไป ห้าร้อย เอ็ม แล้วอะเฮ้ย หนึ่ง บี สิเพราะว่าเลือดมันมี สอง บี เนาะอ่ะถ้ากดอีกรอบนึงก็จะเหลือ ห้าร้อย เอ็ม เนาะเนี่ยอ่ะเห็นปะเหลือ ห้าร้อย เอ็ม แล้วเราจะขายทิ้งก็ได้ไม่ต้องสนใจแล้วเราก็ตั้งตัวไหนไปก็ได้อ่ะตั้งนี่ก็ได้เอาเก็บสถานะบ้าคลั่งหน่อยแล้วเราก็กด skill เลยก็ได้นะถ้ากด skill ได้นะเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันติดสถานะบ้าคลั่งแล้วถ้ากด skill ทันตอนบ้าคลั่งมันก็จะแรงมากบอสน่าจะตายหมดเลยตอนข้างหลังก็จะตายด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปยืนดูข้างหลังเนาะอันนี้อันนี้เลือดเต็มอยู่นะอันนี้เลือดเหลือประมาณ ห้าร้อยเนาะอ่ะกด skill auto ไปเลยมันใช้ได้ตอนไหนมันจะได้กดให้เราเลยเนาะคือเรากลัวไม่ทันใจแล้วก็มาช่วยมันกดหน่อยก็ได้ skill มันติด skill โทรุไงอ่ะเนี่ยกดได้แล้วเห็นปะเนี่ยบอสข้างหลังก็ตายเนี่ยเรียบร้อยเห็นปะขนาดเดนจิอยู่ด้านหน้านะบอสด้านหลังก็ตายเพราะเลือดมันเหลือน้อยแล้วไงมันโดนโทรุแบบละลายเลือดไปแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเนาะมีโทรุเป็นตัวแปรสำคัญเลยด่านนี้ถ้ามันไม่โดน nerf นะค่อนข้างที่จะโอเคเลยอ่าโอเค wave ห้าสิบแล้วค่อนข้างที่จะรวดเร็วอยู่นะมันเล่นไม่ได้ยากเท่าไหร่นะก็ลองไปเล่นตามมาดูได้เนาะประมาณนี้แล้วแต่แล้วแต่ทีมเราเลยถ้าเกิดทีมเราไหวแค่ไหนเราก็เล่นแค่นั้นเนาะถ้าเกิดทีมเรายังไหวอยู่เราก็กดต่อไปเรื่อยๆเนาะเอาแบบ boost เยอะๆที่สุดเท่าที่เราจะเล่นไหวเลยแนะนำเนาะถ้าเกิดมันจบช้าเนี่ยแนะนำมาตั้งข้างหน้าเลยก็ได้มันจะได้ตีโดนถึงหน้าบ้านเนาะนี่โอเคได้ทีละ สามหมื่นหกพัน เลยนะค่อนข้างโอเคอยู่หลักๆมันก็ได้ สามหมื่นหกพัน เท่ากันทุกด่านแหละแต่หลักๆมันคือเพิ่ม boost ในการ drop ไงดับ drop ตัวละครแล้วก็ drop artifact ด้วยเนาะใครได้ได้ตัวละครแล้วได้ artifact แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะพี่จะได้มาอ่านจะได้รู้นะว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะรู้สึกว่าโอ้โหพี่น่าจะได้ยากแน่เลยว่ะตัวละครลับแล้วก็พวก artifact อะเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยนะโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะสรุปอัปเดตก็มีประมาณนี้แหละยังไงก็ค่อยๆฟาร์มแล้วกันเนาะอย่าไปรีบฟาร์มมากทำทีมไม่พร้อมก่อนแล้วค่อยมาลงเนาะหรือว่าไปฟาร์มของฮาโลวีนอันอีกอันนึงก็ได้นะที่เป็น infinity อ่ะอันนั้นก็โอเคอยู่เล่นง่ายอยู่เนาะก็ไปปล่อยปล่อยฟาร์มได้เนาะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปละ